O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.
มา Five Nights at Freddy's Plus คืนที่ 5 Let's go เหมือนเดิมครับมาตอนแรกก็ ล่าผีปัญญาอ่อนอีกเช่นเคยนะครับล่าไปล่ามากูก็ไม่เจออะไรเจอแต่แมงหมี่แมงวันที่แบบเราเอาไฟส่องไปปุ๊บมันก็จะกระพริบแบบนี้ขึ้นตัวข้ามครับโอเคอาจจะมีเสียงผมไอหรือว่าเสียงผมซุดๆน้ำมูกนิดหนึ่งเนี่ยมันแต่ว่าผมเป็นหวัด นะไม่ใช่หวัดหรอกกูเป็นไข้แหละอะมาคืนที่5ดูสิมันจะเดือดขนาดไหนมีโทรศัพท์มาเหมือนเดิมนะครับโทรศัพท์กูจะปิดสายมึงเหมือนเดิม อ้าว ทำไมโทรศัพท์มันเสียงหลอนๆวะโอเค อุ้ยอีเหี้ยมันหายไปเลยเหรอสองตัวไก่กับบอนนี่หายไปแล้วครับไก่อยู่7บอนนี่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ โยโยโยเดี๋ยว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 โอเค ไม่มากันเร็วมากมันนึงไก่มาโฮแล้ว บอนนี่อยู่ไหนผมหาบอนนี่ ไม่เจอเอาเป็นว่าช่างแม่งก่อนแล้วกันค่อยได้ยินเสียงค่อยไปเช็คโอเคบอนนี่น่าจะอยู่ บอนนี่อยู่กล้องนี้ ไก่ยังอยู่กล้อง สักอย่างหนึ่งอะ โอเคฟ็อกซี่วิ่งมาแล้ว มันอยู่ตรงนี้ปุ๊บไก่ไปแล้วไก่มายืนหน้าประตูแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อยังไงต่อตอนนี้หมีอยู่หน้าประตูครับหมีหน้าประตูหมีหน้าประตูรอเปิดผมรอเปิดเลยเกมไปแล้วเปิดมาได้บอนนี่อยู่หน้าฮอ กระต่ายอยู่ตรงนี้หมีอยู่ห้อง10หมีเตรียมเข้าอีกรอบบอนนี่กล้องนี้มาแล้วมาสองทางเลยมาสองทางเลยโอเค บอนนี่น่าจะ ไปแล้วใช่ หมีไปแล้ว ไก่ยังไม่มา อยู่กล้องไหนไก่อยู่กล้อง10เตรียมปิดเตรียมปิด เช็คฟ็อกซี่ยังไม่มาไก่มาแล้ว หมีโอ้โหหมีจะมาต่อเลยโอเคไม่ให้กูได้เปิด ไม่มีจังหวะให้กูได้เปิด วันนี้มาแล้วครับ น่าจะนะ นั่นไงมาจริงด้วยเอ้าผมปิดประตูไม่ทัน เรียบร้อย ผมปิดประตูไม่ทัน โอ้ยกูก็ตั้งรู้ว่ามันมาแล้วทำไมกูไม่ปิดวะไอ้ โอเคนะครับเรามาต่อกันรอบใหม่นะรอบนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมมั่นใจว่ามันมาอยู่หน้าประตูผมนะผมจะไม่ไปเช็คไฟเลยนะครับเพื่อการประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดพลังงานของเราเนาะเดี๋ยวผมขอฟังนิดนึงว่าโฟนกายมันเสียงเป็นยังไง คือมันไม่มีเสียงคนพูดเลยนะ มิวแม่งอยู่ดีอะ ตอนนี้หมีเดินแล้วครับ ผมรอฟังเสียงตีนก็ได้หมีน่าจะอยู่ตรง ห้องน้ำเนาะ โอเคกระต่ายน่าจะ กระต่ายอยู่ไหน บอนนี่อยู่กล้อง6แล้วฟ็อกซี่เตรียมออก หมีน่าจะอยู่ห้องเดียวกับไก่ครับหมีน่าอยู่ห้องเดียวกับไก่ โอเคเดี๋ยวเราฟังเสียงนิดนึงนะ เดี๋ยว โอเค แต่คือตรงวันนี้เราต้องเช็ค ฟ็อกซี่มาได้ปะมาด้วยโอเค โอเคครับไปหมดแล้วไปหมดแล้ว ไก่อยู่ฮอ ไก่อยู่ฮอเดินมาทางขวาผมแล้วมา2ตัวเลย บอนนี่น่าจะอยู่ทางซ้ายผม ซึ่งยังไม่มา อยู่ด้วยกัน2ตัวเลยไหมก็โอเคไก่มาแล้วปิดค้างไว้ได้เลยครับหมีน่าจะมาต่อ บอนนี่อยู่ไกลอยู่บอนนี่อยู่ไกลอยู่ โอเคเราหมีหัวเราะเดี๋ยวผมเปิดประตูนะครับ ฟ็อกซี่เตรียมออก แต่ก็ไม่ได้เตรียมขนาดนั้น งงไหมโอเคหมีไปแล้วหมีไปแล้ว บอนนี่อยู่หน้าฮอครับผมบอนนี่อยู่หน้าฮอ รอฟังเสียงหมีน่าจะอยู่ฮอกับไก่เนาะหมีน่าอยู่ฮอกับไก่เช็คกล้องฟ็อกซี่เรื่อยๆนะครับ โอเคหมีมา โอเคคราวนี้น่าจะมาตรงฮอผม เรารอเสียงตีน บอนนี่นะครับค่อยรอโอเค ปิดฟ็อกซี่ก่อนปิดฟ็อกซี่ก่อนหมีมาอยู่ทางขวาแล้ว รอเสียงหมีครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเร่งให้ บอนนี่มาเลยมันมาแล้วโอเค โอเคหมีไปแล้วเปิดประตูได้ หมีไปแล้วบอนนี่ไปแล้วเปิดประตูได้ ไก่มาอยู่ข้างขวาผมไก่อยู่ข้างขวาผม เอาไก่มันมาแล้ว ตกใจนึกว่าปิดไม่ทันไอ้เหี้ยโอเคบอนนี่อยู่ทางซ้ายอยู่ตรงฮอ นะครับ ไปแล้ว ปิดต่อไอ้เหี้ย <laughs> ยังไม่ทันได้พักเลยเดี๋ยว รอเสียงครับรอเสียงแล้วผมเปิดประตูเลย โอเคไปแล้ว บอนนี่อยู่ตรงนี้ เร่งมันมา โอเค ปึ๊บไก่เอ้ยหมีตรงนี้ โอเคบอนนี่น่าจะเปิดได้แล้ว เปิดได้แล้ว แต่เหมือนมันจะมาอีกรอบใช่มันมาอีกรอบจริงๆครับ แล้วมันก็มาอีกแล้ว เช็ด เดี๋ยวนะ โหเกือบเปิดแล้วไหมล่ะ แม่ง กูเกือบเปิดแล้วไหม เช็คฟ็อกซี่ยังไม่มาแบตเหลือ30แล้วครับฮัลโหลอยู่หน้าประตูผมหมีไม่ต้อง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจะ กูจะทำยังไงทันน่ะ เอาหมีไม่ได้อยู่หน้าประตูเหรอ โอเคผมเริ่มตามไม่ทันแล้วผมเริ่มตามไม่ทันแล้ว ผมเริ่มตามไม่ทันแล้วจริงๆผมเริ่มเช็คไม่ทันวันนี้วันนี้อยู่ฮอชิกะอยู่ฮอนะเดี๋ยวรอเสียงเฟรดดี้ ไปแล้ว ชิกะอยู่ตรงนี้โอเค อยู่ฮอ2ตัวเรารอเสียงตีนครับ รอเสียงตีนบนนี้นับ1 2 3ไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คกล้อง แต่ชิกะต้องเช็ค ปิด เสียงตีนนะ ฟ็อกซี่มาแทนเว้ย พลังงานหมดเลยเหรอฮะ หมดแล้วเหรอ ผมอยู่นิ่งเลย เขาบอกมันจะยื้อให้เราไม่ตายครับ จริงหรือเปล่า มา ไปแล้ว เพราะเป็นพลังงานมันหมดวะคือมันต้องห้ามเหลือแบบ 20% งี้เหรอ พลังงานกูอยู่ดีไม่โดนลดหวบไปเลยคือมันบังคับผมเหรอหรืออะไรหรือผมทำอะไรผิด คือหน้าผมต้องทำอะไรหรือเปล่า เนี่ย พลังงานผมจะมันจะเหลือประมาณ 1% ตลอดก่อนที่ผมจะเข้าไปในคืนที่4คือเหี้ยอะไรครับ เนี่ย แบตผมแม่งโดนลดเฉย ผมทำอะไรผิดวะ คือกูทำอะไรเบส